การสร้างบ้านนะคะ เป็นการลงทุนทรัพย์สินที่ยั่งยืนนะคะ แล้วก็เป็นของขวัญชิ้นใหญ่เลยนะคะ เพราะเนี่ยการเลือกสร้างบ้านเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในการเลือกสร้างบ้านกับบริษัทที่น่าเชื่อถือ ซึ่ง W House มีความตอบโจทย์ในตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่ามีความน่าเชื่อถือตั้งแต่ระดับผู้บริหารรวมทั้งทีมงานต่างๆ ที่ให้คำปรึกษาได้ดีนะคะ ในการก่อสร้างบ้านกับ W House เราประทับใจตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ทาง W House ส่งทีมงานเข้ามาทางทีมสถาปนิกมาให้คำปรึกษาในการออกแบบการวางฟังก์ชันบ้านต่างๆนะคะ รวมทั้งในระหว่างการก่อสร้างเนี่ยทาง W House นะคะก็มีผู้จัดการโครงการมาคอยดูแลให้ตลอดนะคะ คอยดูแลให้คำปรึกษาในการปรับเปลี่ยนจุดต่างๆ จนกระทั่งได้บ้านที่เราพอใจที่สมบูรณ์แบบนะคะ ถือว่าเป็นมืออาชีพจริงๆนะคะ มุมในบ้านที่ประทับใจนะคะ ก็คือเป็นมุมที่นั่งอยู่เนี่ยนะคะ เป็นมุมพักผ่อนนะคะ ส่วนตัวเนี่ยแล้วก็เพราะว่าบ้านเราก็โอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ ก็จะถือว่าเป็นบ้านที่เราพักผ่อนได้อย่างที่แท้จริงนะคะค่ะ W House นะคะ เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างชั้นนำนะคะ แล้วก็ทุกคนถ้าได้สร้างบ้านกับ W House นะคะ จะมีความสบายใจแล้วได้บ้านที่อบอุ่นที่แข็งแรงนะคะ บ้านที่ครบจบที่ W House ค่ะ